สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP มาฝากเช่นเคยจ้า แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำจ้า เดี๋ยวเรามาสรุป ผลของวันที่ 3 กันก่อนนะคะ ค่อยไปรับชมแนวทางวันที่ 4 กันค่ะ ลาวสตาร์นะคะ เลขที่ออก 685 และ 40 นะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่น 8 เข้านะคะ วิ่งรูด 8 นะคะ ส่วนเลขกำลังวันนะคะ มี 8 เข้านะคะ 8 เข้าจ้า ส่วนตัวเจาะ 85 นะคะ 85 หลุดไปค่ะ ไม่แต่ 8 1 8 2 8 4 และ 89 นะคะ 85 หลุดไปแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนเลขล่างเนาะ 40 เนาะแอดมินเจาะได้ 04 นะคะ ตัวกลับของ 40 ค่ะ ยินดีกับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนเลขกำลังวันไม่มานะคะ ชุดนี้เนาะตัวเด่น 0 เข้านะคะ วิ่งรูด 0 จ้า ส่วนลาว VIP นะคะ เลขที่ออก 916 นะคะ 916 และ 09 นะคะ 916 นะคะ เลขเด่นมา 9 นะคะ วิ่งรูด 9 นะคะ ส่วนเลขกำลังวันนะคะ เข้า 9 เข้า 1 นะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ ตัวเจาะเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเจาะไม่มานะคะ แต่แอดมินจะย้ำเสมอว่า 6 กับ 9 คือตัวเดียวกันเนาะเพื่อนๆจ๋า เนาะแต่แอดมินเจาะหลุดไปค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน 09 นะคะ 09 9 เข้าอีกรอบนะคะ เด่น 9 วิ่งรูด 9 นะคะ แล้วก็เลขกำลังวัน 9 เข้านะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะนะแอดมินเจาะได้ 90 นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปกลับก็ได้เนาะเพื่อนๆจ๋าเข้านะคะ ยินดีด้วยนะคะ เข้า 2 รอบแล้วเนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะ เลขที่ออกนะคะ 764 นะคะ และ 42 เนาะ ตัวเด่นนะคะ เด่น 7 เข้านะคะ วิ่งรูด 7 เข้านะคะ 3 ตัวบน ส่วนตัวเจาะนะ 64 ค่ะ 64 ไม่มานะคะ หลุดไปค่ะแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดจ้า ส่วน 42 เนาะตัวเด่นก็ไม่มาตัวเจาะก็ไม่มีเนาะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็หลุดไปแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนรอบวันที่ 4 เนาะแอดมินจะให้นะคะ รวม รวม มัดรวมนะคะแอดมินจะให้มัดรวมนะคะ เนาะ จะได้มีตัวเลขที่แบบสั้นลงนิดนึงเนาะเพื่อนๆจะได้ รับไปพิจารณาง่ายขึ้นเนาะค่ะ ส่วน เลขกำลังวันนะคะเลขกำลังวันนะที่แอดมินเจาะได้เนาะเพื่อนๆค่ะแอดมินคำนวณได้นะคะมี0นะคะ มี4จ้า มี9นะคะ มี8อุ้ยภาพไม่ค่อยชัดขอโทษขออภัยด้วยค่ะมันขึ้นที่กล้องเนาะ แล้วก็มี2นะคะ ไม่ชัดเลยเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเด่นเนาะตัวเด่นมี2นะคะเด่น2เด่น5นะคะ เด่น8จ้า ส่วนตัวรองนะคะมี9มี0นะคะ วิ่งรูดได้นะคะ ตัวเด่น ชุดเด่นนะคะชุดเด่นค่ะ2 4นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ25 26 50 52 54 82 84 85 86ไปกลับทุกครั้งนะคะ ส่วนตัวกันจ้า ตัวกันเนาะ60 64 97 93 53นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้เนาะ ตัวเน้นเนาะที่ชื่นชอบนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่ชื่นชอบเนาะ มี25นะคะ24จ้ะ50อ๋อ52มีแล้วเนาะ54ค่ะเพื่อนๆจ๋า2552มีแล้วค่ะแต่แอดมินลงให้อีกนะคะแอดมินก็น่าจะสับสนเพื่อนๆจ๋าหลงค่ะหลงลืมเพื่อนๆเนาะส่วน8เนาะเด่น8แอดมินเน้นให้แต่82นะคะ82มีเลขกำลังวันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า84ด้วยนะคะ แต่แอดมินชอบ85นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะส่วนชุดกันค่ะ60นะคะ97นะคะ53จ้า นะรับไว้พิจารณานะคะชอบก็แคปหน้าจอไว้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเพื่อนๆจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากก่อนจากการแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ